สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาดูกล้วยค่ะนะคะ นี่ตรงที่ของยายค่ะนะคะ มาดูกล้วยก่อนว่ามันมีตึงหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี โหนะคะนี่ โอ้ลูกโตๆแล้วค่ะนะคะ โอ้โหเครือใหญ่มากค่ะ เอฟ ซี นะคะนี่ ก็เห็นยายแตงโมเพิ่นก็มาตัดนะคะ เอาอยู่เด้อเพิ่นก็มาหาซื้ออยู่แถวนี้นะคะ ก็จะมีเล็บมือนางด้วยนะคะ เอฟ ซี จะมีกล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมส้มนะคะโหลูกโตมากค่ะ นู่นนะคะ ด้านบนก็ออกอีกแล้วค่ะ ออกปลีแล้วนะคะ นี่ ใช่หมดเลยนะคะ สี่ซ้าห้าหน่อนี่ค่ะนี่ นี่ใช่หมดเลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูกล้วยไอ้เล็บมือนางนะคะ นี่ คุณแม่ก็ได้ไปเยอะเลยค่ะ ปีนี้ยิ่งเยอะนะคะนี่ โอ้โหนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนู่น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 นะคะ ฝั่งทางนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหหกหาบเถอะเนาะโอ้โห เครือหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะใหญ่มากเลยรองเท้าก็ไม่ได้ซื้อมาด้วย เดี๋ยวคุณแม่เข้าไปดูก่อนนะคะว่า โอ้ตายแล้วตกขุม เอฟ ซี เอ้ย นี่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 ค่ะ เล็บมือนางงามๆเลยค่ะนะคะ โอ้อีกเครือนู้นอีกค่ะนะคะ แต่เราก็ตัดปีไม่ถึงซะแล้วนะคะนี่ โอ้งามหลายงามหลายค่ะ โอ้ตกขุมตกขุม เอฟ ซี เอ้ย ตกหลุมแล้วค่ะนะคะ <laughs> นี่มะนาวนะคะ โอ้โหมะนาวยายนะคะ เอฟ ซี นี่ มะนาวคุณแม่เพิ่นปลูกไว้นะได้กินแล้ว นี่ได้กินแล้วค่ะ มะนาวแป้นเล็กนะคะ ยายก็เข้าใจปลูกไว้นะคะ ได้กินถึงลูกถึงหลานนี่แหละค่ะ นี่ ตรงนี้ค่ะนะคะ ที่ของยายก็ มีโอ่งยังเหลืออยู่นะคะ โอ่ง ถ้าถมแล้วก็จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็หลุมบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทำห้องครัวห้องน้ำได้สบาย แล้วก็ไว้ปลูกผักสวนครัวด้านหลังก็ยังได้นะคะ เดี๋ยวให้พ่อมาถางอีก อันนี้ก็ขึ้นไวมากค่ะนะคะ เพราะว่าฝนเนาะมันก็เลยแบบรกเร็ว นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ทุกคน บรรยากาศบ้าน นี่นะคะ เข้ามาบ้านค่ะ เอฟ ซี มาซักเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวก็คงจะออกไปแล้วค่ะนะคะพา เอฟ ซี เลาะก่อนเด้อค่ะ โอ้โหผักหวานป่งแล้วนะคะนี่บ่ได้หดน้ำค่ะบ่ได้เข้ามาใกล้เลยนะคะ โอ้โหผักหวานก็เริ่มขึ้นขึ้นนะคะ นี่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 ทุกคน ผักหวานก็ได้สองสามยอดนะมาพ่อแกงละค่ะเนาะ <laughs> บ่พ่อสิพ่อแกงหยังค่ะนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะออกออกออกบ้านไร่กันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่ะหารถไฟฟ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ออกบ้านไร่แล้วนะคะ พ่อทำอะไรอยู่เนาะเลิกงานแล้วค่ะ คุณแม่ เอฟ ซี นี่โอ้โหชวนชม สวยจังเลยค่ะนะคะ ไปค่ะขี่รถไฟฟ้านะคะ ออกบ้านไร่กันนะคะทุกคน <laughs> ทำงานเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ ทั้งวันเลยค่ะ ตากแดดหน้าดำนะคะ เอฟ ซี <laughs> ตอนนี้คุณพ่อก็สงสัยจะไปเอายางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านไร่นะคะ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะถึงนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี บรรยากาศรอบๆข้างก็จะมีข้าวที่สุกแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูรถเกี่ยวกันเนาะ นี่ค่ะเป็นสนามวิ่งอย่างดีเลยนะคะ ทั้งหนูเอ่อถุงนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะนี่ โอ้โหนะคะ สนุกสนานกันใหญ่เลยนะเนี่ย อืม นี่ค่ะ คุณแม่ก็มาถึงบ้านไร่แล้วนะคะ ทุกคน หนูหนูหนู สองถุงสองถุง มาเร็วมาหาแม่เร็ว มาเร็วมาเร็วโอ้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  นี่นะคะ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาละค่ะหยอกล้อกันเนี่ยเล่นใหญ่เลยนะคะ ทุกคน นี่ โอ้โหโอ้โห วิ่งซะแบบนะคะถุง มาเร็วมาหาแม่เร็ว มาลูกมา ถุงเอ้ย เอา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  เอาเอาเอามาเร็วมาหาแม่เร็วลูกมานะคะ เอฟ ซี นุ่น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 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ จอบเบิงอยู่บ่ จอบเบิงอยู่เด้อ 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 เออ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  นี่ค่ะ เอฟ ซี เขาทำเขาทำดูเขาทำดูเขาทำดูเขาอ่อยเออเฮ้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วคิดถึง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 เอาเอาเอา ไม่เอาเลย ไม่เอาเลย อ่าคิดฮอดหลายๆได้นี่ คิดฮอดแม่หลายๆได้นี่อ่าล้มตุ้มล้มตุ้มอ่ะล้มตุ้มล้มตุ้มอ่ะล้มตุ้มล้มตุ้มอ่ะล้มตุ้มล้มตุ้มอืมเอาถุงที่ไหนมากัดลูกหึ เอ้ยสั่งมาดื้อแท้คิดถึงทั้งวันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูกดีครับก่อน ดีครับ นี่นะคะพ่อก็ไปเอายางมาแล้วค่ะเหลืออีกถังหนึ่งนะคะนี่ คุณแม่ก็จะขายที่บ้านนะคะแบบสบายสบายเลยนะคะ นี่ก็ได้ได้ห้าถังนะคะถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้คือเราขายไปแล้วนะคะกินเงินหมดแล้วค่ะพี่น้องอันนี้ กินเงินหมดแล้วเนี่ยกองอยู่จังมือใดละเพิ่นสีมาเอาค่ะ <laughs> ขายยางแบบสบายสบายนะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้โห ฝุ่นค่ะบรรยากาศดีมากค่ะมะพร้าวก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศที่บ้านไร่ก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกคงดอกแคก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าเราอยากลวกอยากอะไรก็หากินเลยค่ะยามเย็นนี้นะคะ นี่ นี่สวยงามค่ะ อืมนะคะทุกคนโอ้ อากาศดีถึงดีมากเลยค่ะนะคะ เขาก็มาเกี่ยวข้าวก็เอารถเกี่ยวกันแล้วค่ะทุกวันนี้แต่เราก็จะเอาเกี่ยวเกี่ยวเอาเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะดอกเฟื่องฟ้าก็สวยงามมากเลยนะคะทุกคน สีแบบชมพูเนาะแดงๆก็จะใช่ค่ะชมพูก็ใช่ค่ะมีทั้งขาวด้วยนะคะทุกคน งามงามงามค่ะนะคะ สวยมากนะคะบรรยากาศดีค่ำแล้วค่ะนะคะตอนนี้ก็ กล้วยก็ไปดูที่บ้านคุณยายด้วยนะคะ ไปดูที่ของคุณยายมาก็โอเคค่ะใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้ที่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้อีกนะคะนี่ อ๋อเด็กๆอย่าออกถนนนะลูกนะนี่ค่ะ สีตึงแล้วค่ะแต่มันไม่ได้หวีเยอะนะคะก็ประมาณสักสามหวีเนาะก็ก็ไม่ได้หลายเด้ค่ะนี่ เออถุงมาเลยลูกมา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  อย่าไปลงโคลนนะแม่ไม่อาบน้ำให้เด้อมืดแล้วนะ นู่นค่ะ เอฟ ซี ดูดูดู นั่งอยู่ก็ป๊อกป๊อกอยู่ค่ะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะทุกคน ก็อากาศก็ค่ำแล้วจ้านะคะ บรรยากาศรอบเย็นนะคะ โอ้โหนะคะทองอุไรเหลืองอร่ามเลยค่ะทางนู้นนะคะ ก็จะเห็นความสวยงามนะคะของ บ้านไร่นะคะทุกคนนี่ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เอฟ ซี ก็คงตาลายเนาะค่ะทุกคน <laughs> นี่นะคะฝั่งนู้นค่ะ เอฟ ซี โห นะคะ ใช้หมดเลยค่ะนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ